เคยสังเกตไหมว่าคนที่ฉลาดมักมีพฤติกรรมที่ดูแตกต่าง บางครั้งพวกเขาดูเงียบขรึมไม่ค่อยเข้าสังคม บางครั้งกลับพูดอะไรที่ดูเข้าใจยาก บางคนทำอะไรแปลกๆแบบที่คนอื่นไม่เข้าใจ แต่ทำไมกันคนฉลาดถึงมีลักษณะเช่นนั้น คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าความฉลาดต้องมาพร้อมกับความปกติ ต้องเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ดีพูดจาฉะฉาน แต่ในความเป็นจริงคนที่มี IQ สูงจำนวนมากกลับมีนิสัยที่แตกต่างไปจากคนทั่วไป เพราะพวกเขามีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน สมองของพวกเขาทำงานหนักกว่าปกติ ลองนึกภาพว่าหากสมองของคุณเปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลัง ประมวลผลเร็วกว่าคนอื่นหลายเท่า มันจะทำให้คุณคิดอะไรได้เร็วมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่ทันสังเกต แต่ก็ทำให้เกิดปัญหาเช่นกัน เพราะเมื่อคิดเร็วเห็นอะไรลึกซึ้งกว่าคนอื่น การจะอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจอาจกลายเป็นเรื่องยาก บางครั้งพูดไปแล้วคนอื่นไม่เข้าใจ หรือไม่อยากเสียเวลาพูดให้มาก จึงเลือกที่จะเงียบ นี่อาจเป็นเหตุผลที่คนฉลาดมักถูกมองว่าไม่ค่อยเข้าสังคม แต่จริงๆ แล้วพวกเขาแค่เลือกที่จะอยู่กับความคิดของตัวเองมากกว่า มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ คนฉลาดมักจะเป็นคนช่างสงสัย พวกเขาไม่ยอมรับอะไรโดยง่าย ถ้ามีใครบอกว่าสิ่งนี้คือความจริง พวกเขาจะตั้งคำถาม จริงหรือ มันเป็นแบบนั้นแน่หรือ ทำให้บางครั้งดูเหมือนพวกเขาเป็นคนขวางโลก แต่ในขณะเดียวกันนี่ก็คือคุณสมบัติที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง ความสงสัยนำไปสู่การค้นคว้า และการค้นคว้านำไปสู่ความรู้ใหม่ อีกพฤติกรรมที่พบได้บ่อยในคนฉลาดคือ พวกเขาไม่ค่อยพอใจกับอะไรที่ดูธรรมดา พวกเขามักมองหาสิ่งที่ดีกว่าคิดวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ บางครั้งพวกเขาอาจใช้เวลาจมอยู่กับความคิดของตัวเองนานเกินไป ทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่เข้าถึงยาก แต่ในความเป็นจริง พวกเขาแค่กำลังแก้ปัญหา หรือคิดถึงสิ่งที่คนทั่วไปไม่ได้ให้ความสนใจ อีกอย่างที่น่าสนใจคือ คนฉลาดมักจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง พวกเขาไม่ชอบทำตามกระแสเพียงเพราะทุกคนทำ พวกเขาชอบคิดเองตัดสินใจเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้บางครั้งพวกเขาดูแปลกจากมุมมองของคนทั่วไป เพราะในขณะที่ทุกคนกำลังทำอะไรที่เหมือนกัน พวกเขาอาจกำลังมองหาทางที่แตกต่าง บางคนอาจใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าการอยู่กับคนอื่น ไม่ใช่เพราะไม่ชอบสังคม แต่เพราะพวกเขารู้สึกสบายใจกับความคิดของตัวเองมากกว่า และหากคุณพบว่าตัวเองมีพฤติกรรมแบบนี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีระดับสติปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ มีอีกสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนฉลาด พวกเขามักมีความคิดสร้างสรรค์สูง แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็อาจจะเป็นคนขี้เบื่อได้ง่าย เพราะสมองของพวกเขาต้องการสิ่งกระตุ้นใหม่ๆตลอดเวลา ถ้าต้องทำอะไรซ้ำเดิม หรือต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่น่าเบื่อ พวกเขาอาจรู้สึกหมดพลังอย่างรวดเร็ว ทำให้บางครั้งพวกเขาดูเหมือนเป็นคนที่เริ่มต้นอะไรได้ดีแต่ไม่ค่อยจบสิ่งนั้น ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะพวกเขามักจะสนใจสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอด พวกเขาต้องการความท้าทายทางความคิด ต้องการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ถ้าสิ่งใดดูง่ายเกินไปหรือไม่มีอะไรให้เรียนรู้ พวกเขาอาจหมดความสนใจอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่คนฉลาดบางคนอาจเปลี่ยนงานบ่อย หรือไม่ค่อยยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานาน และพวกเขามักเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง พวกเขาไม่ชอบเดินตามใครโดยไม่มีเหตุผล บางครั้งพวกเขาอาจเถียงเพื่อความถูกต้อง ไม่ใช่เพราะอยากเอาชนะ แต่เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับเหตุผลมากกว่าความรู้สึก ทำให้บางครั้งพวกเขาอาจดูเป็นคนดื้อรั้นในสายตาคนอื่น แต่อีกด้านหนึ่งพวกเขามักจะมีอารมณ์ขันที่ลึกซึ้ง บางครั้งพวกเขาอาจพูดอะไรที่ฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าลองคิดให้ดีมันคืออารมณ์ขันที่ซ่อนอยู่ในตรรกะ เป็นการเล่นคำหรือการเปรียบเทียบที่ซับซ้อน ซึ่งบางครั้งคนทั่วไปอาจไม่เข้าใจ นี่เป็นอีกสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูแตกต่าง และสิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่าง คนฉลาดหลายคนมีแนวโน้มจะเป็นคนคิดมาก พวกเขาอาจวิเคราะห์ทุกอย่างจนเกินความจำเป็น พยายามหาคำตอบในทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่คนทั่วไปมองข้าม เพราะสมองของพวกเขาไม่เคยหยุดทำงาน แม้กระทั่งในเวลานอน บางครั้งพวกเขาคิดมากจนกลายเป็นคนที่หลับยาก เพราะสมองยังคงประมวลผลข้อมูลไม่หยุด และบางครั้งพวกเขาก็มักจะตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าสิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องหรือไม่ พวกเขามักตั้งมาตรฐานให้ตัวเองสูงกว่าปกติ และคาดหวังสิ่งที่ดีกว่าจากตัวเองเสมอ ทำให้บางครั้งพวกเขารู้สึกผิดหวังหรือกดดันตัวเองโดยไม่จำเป็น ถ้าคุณมีลักษณะเหล่านี้ อาจเป็นไปได้ว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่มีระดับสติปัญญาสูง และคุณไม่ได้แปลก แต่คุณแค่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่เท่านั้น นอกจากเรื่องความคิดที่ลึกซึ้งและซับซ้อน มีอีกสิ่งหนึ่งที่พบได้บ่อยในคนฉลาด พวกเขามักรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนรอบข้าง ไม่ใช่เพราะพวกเขาตั้งใจจะแตกต่าง แต่เพราะพวกเขารู้สึกว่าโลกของพวกเขาไม่ได้เหมือนกับคนอื่น พวกเขาสนใจเรื่องที่คนทั่วไปอาจมองข้าม บางคนชอบดนตรีที่มีความซับซ้อน บางคนหลงไหลในแนวคิดทางปรัชญา บางคนใช้เวลาคิดเกี่ยวกับจักรวาลและการดำรงอยู่ของมนุษย์ สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขามีโลกส่วนตัวที่ไม่เหมือนใคร และบางครั้งมันอาจทำให้พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยว แม้ว่าจะมีคนอยู่รอบข้างมากมายก็ตาม เพราะการหาคนที่เข้าใจความคิดของพวกเขาอาจไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือเหตุผลที่บางคนฉลาดเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าการพยายามปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น แต่ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการเพื่อน พวกเขาแค่ต้องการคนที่สามารถพูดคุยในระดับเดียวกัน คนที่สามารถแลกเปลี่ยนความคิดได้อย่างลึกซึ้ง และนี่ก็เป็นเหตุผลที่คนฉลาดมักมีเพื่อนสนิทน้อย แต่ถ้ามีพวกเขาจะให้คุณค่ากับความสัมพันธ์นั้นมาก อีกสิ่งที่ทำให้คนฉลาดแตกต่างคือ พวกเขาอาจดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเรื่องที่คนทั่วไปให้ความสำคัญ เช่นแฟชั่นเทรนด์หรือสิ่งที่กำลังเป็นกระแส พวกเขาให้ความสนใจกับสิ่งที่มีสาระและมีคุณค่าทางปัญญามากกว่า บางครั้งสิ่งนี้ทำให้พวกเขาดูเหมือนแปลกแยกจากสังคม แต่ในความเป็นจริงพวกเขาแค่มีลำดับความสำคัญที่ต่างออกไป อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขามักจะเป็นคนที่อ่อนไหวต่อสิ่งรอบตัว พวกเขาสังเกตรายละเอียดเล็กๆที่คนทั่วไปมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงท่าทางหรือแม้แต่บรรยากาศในห้อง พวกเขารับรู้ทุกอย่างได้ลึกซึ้งกว่าปกติ ซึ่งอาจเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะในขณะที่พวกเขาเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นได้ดี พวกเขาก็อาจรับเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ทำให้บางครั้งพวกเขารู้สึกเหนื่อยง่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว นี่อาจเป็นเหตุผลที่บางคนฉลาดต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อจัดระเบียบความคิดและความรู้สึกของตัวเอง และหากคุณพบว่าตัวเองมีลักษณะเช่นนี้ บางทีคุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีสติปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนฉลาดแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขามักมีแนวโน้มที่จะคิดเชิงลึกและมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาไม่ได้สนใจแค่สิ่งที่เกิดขึ้นแต่สนใจถึงเหตุและผลของมัน พวกเขาต้องการเข้าใจว่าทำไมบางสิ่งจึงเป็นเช่นนั้น สิ่งนี้ทำให้พวกเขาตั้งคำถามกับทุกอย่างรอบตัว แม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนชัดเจนสำหรับคนอื่น พวกเขาไม่ยอมรับอะไรโดยไม่มีเหตุผล พวกเขามองเห็นความซับซ้อนในสิ่งที่คนทั่วไปอาจมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาดูเหมือนเป็นคนที่คิดมากเกินไป แต่ความจริงแล้วพวกเขาแค่พยายามเข้าใจโลกให้ลึกซึ้งกว่าเดิม และเพราะพวกเขาใช้เวลาคิดมากกว่าคนทั่วไป บางครั้งพวกเขาอาจลังเลในการตัดสินใจ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มั่นใจ แต่เพราะพวกเขาต้องการพิจารณาทุกแง่มุมก่อนตัดสินใจ พวกเขาไม่ชอบทำอะไรแบบผิวเผิน พวกเขาต้องการให้ทุกอย่างมีเหตุผลและถูกต้องที่สุด อีกสิ่งหนึ่งที่พบได้บ่อยในคนฉลาดคือ พวกเขามักจะสนุกกับการเรียนรู้ ไม่ใช่แค่การเรียนในโรงเรียนแต่หมายถึงการเรียนรู้อะไร ก็ได้ที่ทำให้พวกเขาเข้าใจโลกมากขึ้น พวกเขาสามารถใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่ออ่านหนังสือดูสารคดี หรือฟังเรื่องราวที่กระตุ้นความคิด พวกเขาไม่หยุดเรียนรู้แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในห้องเรียนแล้วก็ตาม สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีความรู้ที่กว้างขวาง แต่บางครั้งก็อาจทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาสนใจ พวกเขาอาจพูดถึงเรื่องที่ลึกซึ้งเกินไป จนคนทั่วไปไม่สามารถตามความคิดของพวกเขาทัน ทำให้พวกเขาเลือกที่จะเงียบแทน อีกพฤติกรรมที่พบได้ในคนฉลาดคือ พวกเขามักมีความคาดหวังสูงต่อตัวเอง พวกเขาต้องการทำสิ่งต่างๆ ให้ออกมาดีที่สุด พวกเขาไม่พอใจกับสิ่งที่อยู่ในระดับปานกลาง แต่ในขณะเดียวกันสิ่งนี้ ก็อาจทำให้พวกเขารู้สึกกดดันตัวเองมากเกินไป บางครั้งพวกเขารู้สึกว่าไม่เคยดีพอ แม้ว่าคนอื่นจะมองว่าพวกเขาสำเร็จแล้วก็ตาม นี่เป็นเหตุผลที่บางคนฉลาดอาจมีแนวโน้มเป็นคนสมบูรณ์แบบเกินไป พวกเขาไม่อยากทำผิดพลาด แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครสมบูรณ์แบบได้ตลอดเวลา และหากคุณพบว่าตัวเองมีลักษณะเช่นนี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีความฉลาดสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ นอกจากการคิดวิเคราะห์ที่ลึกซึ้ง พวกเขายังมักมีจินตนาการที่กว้างไกล บางครั้งพวกเขาสามารถสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาในความคิด จินตนาการถึงสถานการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น พวกเขาไม่ได้แค่คิดถึงปัจจุบัน แต่พวกเขาวางแผนไปไกลกว่าคนทั่วไป บางคนคิดถึงอนาคตในอีกหลายปีข้างหน้า บางคนจินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่ยังไม่มีใครเคยคิดถึง สิ่งนี้ทำให้พวกเขามักมีแนวโน้มที่จะคิดแตกต่าง พวกเขาไม่มองโลกเหมือนคนทั่วไป พวกเขาเห็นความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย นี่เป็นเหตุผลที่คนฉลาดจำนวนมากกลายเป็นนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ หรือศิลปินที่ยิ่งใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน จินตนาการที่กว้างไกลของพวกเขาก็อาจทำให้พวกเขาหลุดเข้าไปในโลกของตัวเอง บางครั้งพวกเขาอาจดูเหมือนเหม่อลอย เพราะสมองของพวกเขากำลังทำงานอยู่ตลอดเวลา คิดวิเคราะห์เรื่องที่คนอื่นอาจไม่ได้สนใจ หรือบางครั้งพวกเขาอาจกำลังสนุกอยู่กับความคิดของตัวเอง จนลืมสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้าง อีกสิ่งหนึ่งที่คนฉลาดมักมีคือ พวกเขาให้ความสำคัญกับคุณค่ามากกว่าสิ่งภายนอก พวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องของวัตถุหรือชื่อเสียงมากนัก แต่พวกเขาให้ความสนใจกับความหมายของสิ่งที่ทำ พวกเขาต้องการทำสิ่งที่มีคุณค่าและส่งผลกระทบต่อโลกในทางที่ดี พวกเขาไม่ได้สนใจแค่ความสำเร็จ แต่สนใจว่าความสำเร็จนั้นมีความหมายอย่างไร พวกเขาไม่ได้อยากเป็นที่ยอมรับเพียงเพราะชื่อเสียง แต่พวกเขาต้องการให้สิ่งที่พวกเขาทำมีคุณค่าอย่างแท้จริง นี่คือเหตุผลที่บางคนฉลาดไม่ค่อยแสดงออกถึงความสำเร็จของตัวเอง พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องอวด เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการให้ใครมายอมรับจากภายนอก แต่พวกเขาต้องการให้สิ่งที่พวกเขาทำมีผลกระทบที่แท้จริง และเพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับคุณค่า พวกเขาจึงมักเป็นคนที่มีความจริงใจ และซื่อตรงต่อความคิดของตัวเอง พวกเขาไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนอื่นพอใจ พวกเขาเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง แม้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้พวกเขาดูแตกต่างจากคนรอบข้างก็ตาม และหากคุณมีลักษณะเหล่านี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีความฉลาดสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนฉลาดแตกต่างจากคนทั่วไปคือ พวกเขามักมีความสามารถในการมองเห็นภาพรวมของทุกสิ่ง พวกเขาไม่ได้แค่สนใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่พวกเขามองไปถึงผลกระทบในระยะยาว พวกเขาสามารถเชื่อมโยงข้อมูลหลายอย่างเข้าด้วยกัน และสร้างแนวคิดใหม่ที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น พวกเขาไม่ได้แค่คิดตามกรอบที่มีอยู่ แต่พวกเขาพยายามมองหาแนวทางใหม่ที่อาจจะดีกว่า นี่คือเหตุผลที่บางคนฉลาดมักดูเหมือนเป็นคนที่คิดแตกต่างจากคนทั่วไป บางครั้งพวกเขามีไอเดียที่ฟังดูแปลกหรือไม่เหมือนใคร แต่ในความเป็นจริงพวกเขาเพียงแค่เห็นสิ่งที่คนอื่นยังไม่เห็น และพวกเขากล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่สังคมยอมรับมานาน แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งนี้ก็อาจทำให้พวกเขารู้สึกแปลกแยกจากคนอื่น เพราะเมื่อพวกเขาพยายามอธิบายแนวคิดของตัวเอง อาจมีไม่กี่คนที่เข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังพูดถึง พวกเขาอาจรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในโลกที่ไม่มีใครคิดเหมือนพวกเขา ทำให้บางครั้งพวกเขาเลือกที่จะเงียบ หรือไม่แสดงความคิดเห็นในบางเรื่อง แม้ว่าพวกเขาจะมีมุมมองที่ลึกซึ้งก็ตาม อีกสิ่งที่คนฉลาดมักมีคือ พวกเขามีระดับความอ่อนไหวต่ออารมณ์ และสภาพแวดล้อมที่สูงกว่าคนทั่วไป พวกเขารับรู้ถึงพลังงานรอบตัวได้ดี พวกเขาสังเกตพฤติกรรมของผู้คนได้ลึกซึ้ง แม้แต่รายละเอียดเล็กๆ เช่นน้ำเสียงหรือสีหน้าของคนรอบข้าง ทำให้บางครั้งพวกเขาสามารถอ่านใจคนได้ โดยที่อีกฝ่ายไม่ต้องพูดอะไรออกมา แต่ความสามารถนี้ก็มีข้อเสียเช่นกัน เพราะพวกเขาอาจได้รับอารมณ์ของคนอื่นเข้ามามากเกินไป และกลายเป็นภาระทางความรู้สึกโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลที่บางคนฉลาดอาจรู้สึกหมดพลังเมื่ออยู่ในที่ที่มีผู้คนมากมาย เพราะสมองของพวกเขากำลังประมวลผลข้อมูลจากสิ่งรอบตัวตลอดเวลา พวกเขาอาจต้องการเวลาพักเพื่อฟื้นฟูพลังงานของตัวเอง อีกสิ่งที่คนฉลาดมีคือความสามารถในการตั้งคำถามกับตัวเอง พวกเขามักจะวิเคราะห์สิ่งที่ตัวเองทำ พวกเขาสงสัยว่าสิ่งที่ตัวเองคิดถูกต้องหรือไม่ พวกเขาไม่เชื่อว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง แต่พวกเขาเปิดรับมุมมองใหม่ๆตลอดเวลา นี่คือเหตุผลที่บางคนฉลาดมักพัฒนาไปไกลกว่าคนอื่น เพราะพวกเขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ และพวกเขาไม่เคยหยุดสงสัยในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นความจริง และหากคุณพบว่าตัวเองมีลักษณะเหล่านี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีระดับสติปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนฉลาดดูแตกต่างจากคนทั่วไปคือ พวกเขามักให้ความสำคัญกับความลึกซึ้งมากกว่าความผิวเผิน พวกเขาไม่ชอบบทสนทนาที่เป็นเพียงการพูดคุยแบบผิวเผิน พวกเขาชอบพูดคุยในหัวข้อที่ลึกซึ้งและมีความหมาย พวกเขาชอบตั้งคำถามที่กระตุ้นความคิด เช่นทำไมเราถึงมีอยู่ในโลกนี้ อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของมนุษย์ พวกเขาชอบวิเคราะห์และสำรวจแนวคิดที่คนทั่วไปอาจมองข้าม นี่เป็นเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาอาจดูเหมือนไม่เข้ากับสังคมทั่วไป พวกเขาอาจไม่สนใจเรื่องดราม่าหรือกระแสโซเชียล เพราะพวกเขามองว่ามันไม่มีคุณค่าทางปัญญา พวกเขาเลือกที่จะใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้พวกเขาเติบโตทางความคิดมากกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ พวกเขามักมีความเป็นอิสระทางความคิดสูง พวกเขาไม่ชอบถูกบังคับให้ทำตามแนวทางของคนอื่น พวกเขาต้องการคิดเองตัดสินใจเอง พวกเขาไม่ยอมรับอะไรเพียงเพราะคนส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้น พวกเขาจะพิจารณาและหาข้อเท็จจริงก่อนเสมอ นี่เป็นเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาอาจดูเป็นคนดื้อรั้นในสายตาคนอื่น แต่ในความเป็นจริงพวกเขาเพียงแค่ต้องการความถูกต้องและเหตุผลที่ชัดเจน อีกสิ่งหนึ่งที่พบได้บ่อยในคนฉลาดคือ พวกเขามักมีอารมณ์ที่ลึกซึ้งและซับซ้อน พวกเขาสามารถรู้สึกถึงความสุขความเศร้า หรือความสงสัยได้อย่างลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป พวกเขารับรู้ถึงรายละเอียดเล็กๆของอารมณ์ที่บางคนอาจมองข้าม พวกเขาเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดี แต่บางครั้งสิ่งนี้ก็ทำให้พวกเขาเหนื่อยกับอารมณ์ของตัวเอง เพราะพวกเขาไม่ได้แค่รับรู้ แต่พวกเขาวิเคราะห์ความรู้สึกนั้นตลอดเวลา ทำให้บางครั้งพวกเขาต้องการเวลาพักจากสังคม เพื่อทำความเข้าใจกับตัวเองและปรับสมดุลทางอารมณ์ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตคือ พวกเขามักมีแนวโน้มจะคิดเกี่ยวกับความหมายของชีวิต พวกเขาไม่ได้สนใจแค่การใช้ชีวิตไปวันๆ แต่พวกเขาต้องการรู้ว่าอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ พวกเขาตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่มีคุณค่าหรือไม่ พวกเขาต้องการใช้ชีวิตให้มีความหมายมากกว่าการทำตามกระแสของสังคม และนี่คือเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาดูเหมือนเป็นคนที่อยู่เหนือกว่าค่านิยมทั่วไป เพราะพวกเขาไม่ยึดติดกับสิ่งที่สังคมบอกว่าถูกหรือผิด พวกเขาสร้างแนวทางของตัวเองขึ้นมา และหากคุณพบว่าตัวเองมีลักษณะเหล่านี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีระดับสติปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ นอกจากความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่ลึกซึ้ง คนฉลาดมักมีลักษณะของนักสังเกตที่ยอดเยี่ยม พวกเขามองเห็นสิ่งที่คนอื่นอาจมองข้าม พวกเขาไม่เพียงแต่สังเกตสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่ยังเชื่อมโยงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อทำความเข้าใจกับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น พวกเขาอ่านพฤติกรรมของผู้คนได้อย่างแม่นยำ สังเกตน้ำเสียงท่าทางหรือแม้แต่ความเงียบของใครบางคน สิ่งนี้ทำให้พวกเขามักเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องพูดคุยกันมากนัก แต่ในขณะเดียวกัน การรับรู้สิ่งต่างๆ มากเกินไป ก็อาจทำให้พวกเขารู้สึกหนักใจและเหนื่อยล้าได้ง่าย พวกเขาอาจรู้สึกว่าต้องปิดกั้นตัวเองจากสภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลจำนวนมากเกินไป ไหลเข้าสู่สมองของพวกเขาพร้อมกัน นี่เป็นเหตุผลที่บางคนฉลาดชอบใช้เวลาอยู่ในความเงียบ หรือเลือกสถานที่ที่สงบเพื่อลดสิ่งรบกวนรอบตัว อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนฉลาดคือ พวกเขามักเป็นคนที่มีอารมณ์ลึกซึ้ง พวกเขารู้สึกถึงทุกอย่างอย่างรุนแรงและชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้าหรือความสับสน พวกเขาอาจดูเหมือนเป็นคนอ่อนไหว แต่ความจริงแล้ว พวกเขาแค่รับรู้ทุกสิ่งในระดับที่ลึกกว่าคนทั่วไป และบางครั้งพวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการคิดเกี่ยวกับมันได้ พวกเขาอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือแม้แต่หลายวัน เพื่อคิดวิเคราะห์สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆ เพราะพวกเขาต้องการเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่ง อีกสิ่งที่ทำให้พวกเขาดูแตกต่างคือ พวกเขามักไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ทางสังคมแบบตายตัว พวกเขาตั้งคำถามกับขนบธรรมเนียมและบรรทัดฐานที่คนทั่วไปเชื่อและทำตามโดยอัตโนมัติ พวกเขาไม่เชื่อว่าสิ่งใดควรถูกทำเพียงเพราะมันเป็นแบบนี้มาตลอด แต่พวกเขาต้องการรู้เหตุผลเบื้องหลังทุกอย่าง ทำให้พวกเขามักเป็นนักคิดอิสระ และไม่กลัวที่จะเดินออกนอกกรอบที่สังคมกำหนด สิ่งนี้อาจทำให้พวกเขาดูเหมือนเป็นคนขวางโลกในสายตาของบางคน แต่ในความเป็นจริง พวกเขาเพียงแค่ต้องการใช้ชีวิตในแบบที่มีความหมายสำหรับพวกเขาเอง มากกว่าการทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกว่าควรทำ และเพราะพวกเขาคิดแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาจึงมักรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ พวกเขาอาจพยายามอธิบายแนวคิดของตัวเอง แต่พบว่ามีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเข้าใจได้อย่างแท้จริง นี่เป็นเหตุผลที่บางคนฉลาดเลือกที่จะพูดเฉพาะกับคนที่พวกเขารู้สึกว่าสามารถเข้าใจพวกเขาได้ พวกเขาไม่ชอบบทสนทนาที่ตื้นเขิน แต่พวกเขาต้องการการพูดคุยที่มีคุณค่าและกระตุ้นความคิด และหากคุณพบว่าตัวเองมีลักษณะเช่นนี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีระดับสติปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ นอกจากความสามารถในการคิดเชิงลึกและการสังเกตที่เฉียบคม คนฉลาดมักมีความเป็นตัวของตัวเองสูง พวกเขาไม่ค่อยถูกชักจูงโดยความเห็นของคนส่วนใหญ่ พวกเขามักมีมุมมองที่แตกต่าง และคิดอย่างเป็นอิสระ พวกเขาไม่ชอบทำอะไรเพียงเพราะทุกคนทำแบบนั้น พวกเขาต้องการเหตุผลที่ชัดเจนและมีตรรกะรองรับ นี่เป็นเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ทำตามกฎเกณฑ์สังคมแบบอัตโนมัติ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาเพียงแค่ต้องการเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆ ถึงเป็นแบบนั้น พวกเขาไม่กลัวที่จะตั้งคำถามกับความเชื่อที่สังคมยึดถือมานาน พวกเขาต้องการใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาคิดว่ามีคุณค่าจริง ๆ และไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นมากำหนดเส้นทางของพวกเขา สิ่งที่ทำให้พวกเขาน่าสนใจคือ พวกเขามักมองหาความหมายลึกซึ้งในทุกสิ่ง พวกเขาไม่พอใจกับคำตอบง่ายๆ หรือสิ่งที่ดูเหมือนเป็นข้อสรุปที่ชัดเจน พวกเขาต้องการเข้าใจแก่นแท้ของเรื่องราว ทำให้พวกเขาเป็นนักอ่านที่ดี พวกเขาสนใจทั้งวิทยาศาสตร์ปรัชญาจิตวิทยาและศิลปะ พวกเขาชอบสำรวจแนวคิดใหม่ๆ และเปิดรับความรู้จากหลากหลายแหล่ง แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งนี้ก็อาจทำให้พวกเขารู้สึกว่าโลกนี้ เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบ พวกเขาอาจตั้งคำถามกับความหมายของชีวิต หรือสงสัยว่าความจริงที่พวกเขารับรู้อยู่ทุกวันเป็นเพียงภาพลวงตาหรือไม่ นี่เป็นเหตุผลที่บางคนฉลาดอาจดูเหมือนเป็นคนที่คิดมากเกินไป แต่ในความเป็นจริง พวกเขาเพียงแค่พยายามเข้าใจโลกให้ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีกสิ่งหนึ่งที่คนฉลาดมักมีคือ พวกเขาชอบความเงียบและช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง พวกเขาไม่ได้เหงาแต่พวกเขารู้สึกว่าสามารถคิดและเรียนรู้ได้ดีที่สุดในความเงียบ พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีคนรอบข้างตลอดเวลา แต่พวกเขาชอบใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเอง นี่เป็นเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาอาจดูเหมือนเป็นคนที่เก็บตัว แต่ในความเป็นจริง พวกเขาเพียงแค่ต้องการพื้นที่ในการคิดวิเคราะห์และสำรวจแนวคิดใหม่ๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ พวกเขามักให้ความสำคัญกับคุณค่ามากกว่าวัตถุ พวกเขาไม่ไล่ตามชื่อเสียงหรือสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าเป็นความสำเร็จ แต่พวกเขาต้องการใช้ชีวิตในแบบที่มีความหมายสำหรับพวกเขาเอง พวกเขาสนใจความรู้ความจริงและผลกระทบของสิ่งที่พวกเขาทำมากกว่าสิ่งที่ดูฉาบฉวย พวกเขาไม่ต้องการเป็นที่ยอมรับจากสังคม แต่พวกเขาต้องการทำสิ่งที่มีคุณค่าตามแนวทางของตัวเอง และหากคุณพบว่าตัวเองมีลักษณะเหล่านี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีระดับสติปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้ นอกจากการเป็นนักคิดที่ลึกซึ้ง คนฉลาดยังมีแนวโน้มที่จะเป็นคนช่างสงสัยโดยธรรมชาติ พวกเขาไม่ยอมรับข้อมูลใด ๆ โดยปราศจากการตรวจสอบ พวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่สังคมบอกให้เชื่อโดยอัตโนมัติ แต่พวกเขาจะตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่พวกเขาเจอ พวกเขาต้องการรู้ว่าอะไรเป็นจริง และอะไรเป็นเพียงความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้น นี่เป็นเหตุผลที่พวกเขามักชอบศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์ปรัชญาและจิตวิทยา พวกเขาต้องการเข้าใจว่าโลกทำงานอย่างไร ไม่ใช่แค่ในระดับของกฎฟิสิกส์ แต่รวมถึงพฤติกรรมของมนุษย์และโครงสร้างสังคมด้วย อีกสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือ พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่คำตอบ แต่พวกเขาต้องการกระบวนการคิดที่ถูกต้อง พวกเขาไม่สนใจเพียงแค่ข้อสรุป แต่พวกเขาต้องการรู้ว่าข้อสรุปนั้นมาจากกระบวนการคิดแบบไหน นี่คือเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาดูเหมือนเป็นคนที่เถียงเก่ง เพราะพวกเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลรองรับ พวกเขาต้องการหลักฐานต้องการตรรกะที่ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกัน การที่พวกเขาตั้งคำถามกับทุกสิ่ง อาจทำให้พวกเขารู้สึกแปลกแยกจากคนทั่วไป เพราะคนส่วนใหญ่อาจไม่อยากคิดลึกซึ้งถึงขนาดนั้น พวกเขาอาจรู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และไม่มีอะไรที่สามารถเชื่อถือได้100%อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขามีลักษณะแตกต่างคือ พวกเขามักมองเห็นโอกาสและทางเลือกที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาสามารถคิดหาวิธีใหม่ๆในการแก้ปัญหา พวกเขาไม่ได้มองว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามแบบแผนเดิมเสมอไป พวกเขามองหาแนวทางที่สร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพมากกว่า สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเป็นนักนวัตกรรมนักคิดสร้างสรรค์ และบางครั้งก็เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงโลก แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาอาจรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ได้เปิดรับแนวคิดใหม่ๆได้ง่ายเสมอไป พวกเขาอาจรู้สึกว่าผู้คนส่วนใหญ่ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และนี่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าต้องต่อสู้กับกระแสสังคมตลอดเวลา พวกเขาอาจพบว่าการอธิบายแนวคิดของพวกเขาให้คนอื่นเข้าใจ เป็นเรื่องที่ใช้พลังงานอย่างมาก ทำให้บางครั้งพวกเขาเลือกที่จะเก็บความคิดของตัวเองไว้ และใช้เวลากับคนที่เข้าใจพวกเขาจริงๆ เท่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตเกี่ยวกับคนฉลาดคือ พวกเขามักเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ พวกเขาไม่ต้องการมีเพื่อนมากมาย แต่พวกเขาต้องการมีเพื่อนที่มีคุณภาพ พวกเขาไม่สนใจการเข้าสังคมแบบผิวเผิน แต่พวกเขาต้องการความสัมพันธ์ที่มีความหมาย พวกเขาให้ความสำคัญกับบทสนทนาที่ลึกซึ้งมากกว่าการพูดคุยทั่วไปที่ไม่มีสาระ นี่เป็นเหตุผลที่บางครั้งพวกเขาดูเหมือนเป็นคนเงียบ เพราะพวกเขาไม่ต้องการพูดเพียงเพื่อให้มีอะไรพูด แต่พวกเขาต้องการพูดเมื่อมีสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ และหากคุณพบว่าตัวเองมีลักษณะเหล่านี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่มีระดับสติปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็เป็นได้